สวัสดีรอบสองค่ะ หลังจากเมื่อวานพยายามจะถ่ายคลิป บ้านแคคตัสที่ทำเสร็จแล้ว แต่ถูกคุณส้มโอ ทำลายฝัน เช้านี้ก็เลยจะมาซ่อมคลิปหน่อย แต่นางก็ตามมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ คุณส้มโอค่ะ คุณมะเฟืองค่ะ อันนี้คุณมะนาวค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว บ้านแคคตัสจากราวตากผ้าเก่า ที่ใช้ งบน้อยสุด ในชีวิตที่เคยทำอะไรมาของป้ากับลุงนะคะ ไม่รวมกับของคนอื่น เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ โอเค ตัวโครงนะคะ ตัวโครง นี่ค่ะ เนี่ยเขาก็จะเก่า เพราะว่ามัน20 ปีแล้วเนาะ เราก็จะเอาลวดเนี่ยค่ะ เนี่ยยึด ไว้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะนี่ใช้ลวดยึดเหมือนกัน นี่ใช้ลวดยึด ด้านข้างก็ใช้ลวดยึดค่ะ ส่วนตรงข้อต่อบางทีที่ไหนเขาเนี่ยค่ะเขาหักเขาอะไรเราก็จะใช้ลวดมัดมัด อันนี้ก็เอาสามทางมาสวมแทน เพราะว่าเขาแตกกันหมดละ แล้วราวตากผ้านี่เขาจะมีสองเนี่ยค่ะ เหล็กสองท่อนแค่นี้ ไอ้นี่ก็จะเป็นด้านล่าง มันก็จะ เนี่ย ก็จะระดับต่ำลงไปก็จะไม่เท่ากัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ลุงก็เลยไปเอาท่อน PVC มาทำให้มันเป็น3ท่อนเพื่อที่จะรับน้ำหนัก ชั้นวางได้นะคะ แล้วก็ ตัวหุ้มค่ะ ตัวหุ้มเนี่ย จริงๆมันคือเนี่ยค่ะ มันคือแรปนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ให้ดู เดี๋ยวป้าให้ดู ด้านนอก <coughs> เนี่ยค่ะ ข้างนอกก็จะเป็นวันนี้แบบนี้ วันนี้แดดแรงนิดนึง นี่ค่ะ นี่มองเห็นไหม มองเห็นไหม เช้านี้แดดแรงเนาะ มองไม่เห็นอะ เนี่ยค่ะ เอาตรงต่ำๆเนี่ย อันนี้เขาจะเป็น แรปมันจะ หนากว่าแรปที่แรปอาหารนะคะ พอดีที่บ้านมี คือเมื่อก่อนเนี่ยป้าทำงานบริษัทส่งออก แล้วบริษัทเขาปิด เจ้านายเขาก็ให้ลูกน้องเอาอุปกรณ์อะไรใครอยากได้อะไรก็เอาไป ป้าก็เอาฟิล์มเนี้ยมาด้วย2ม้วน ก็เก็บไว้นาน น่าจะเป็น10 ปีซะละมั้ง เกือบถึงอะค่ะ เก็บไว้ก็ใช้งานตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรเงี้ย บางทีก็เอาไปคลุมดินเวลาปลูกข้าวโพดก็ทำเป็นร่องๆ แล้วก็เอาไปคลุมดินแทนไอ้ดำๆอะค่ะ เพราะว่าเรามีอันนี้เราก็ใช้อันนี้เนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ มันก็ใช้ได้ อันนี้ป้าก็เนี่ยค่ะ แรปหมดเลย ทั้ง4ด้าน 1 2 3 4 ด้านบน เหลือด้านหน้าไว้นะคะ แรปหลายชั้นเหมือนกัน กันฝนได้ ส่วนด้านบนเนี่ยค่ะ ก็เอาสแลนก็ได้มาจากเพื่อนบ้านนานแล้ว เอามาคุมอะไรสักอย่างแล้วมันเหลือ เราก็ไปหามา จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเนาะ ก็มันพอดีเลยไซส์ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรพอดีเป๊ะ ส่วนด้านล่างนี้ เนี่ยค่ะ ก็สามารถเอาที่เพาะเมล็ดมาลงไว้ข้างล่างได้ เพราะว่าตอนแรกอะป้าเอาไว้ในร่ม แล้วทีนี้เขายืด เพราะเขาก็ต้องการแดดเนาะ แต่แดดเยอะก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะยุบอีกอะไรอย่างเงี้ย พอได้อันนี้แล้วได้ชั้นมาแล้วก็โอเค เอาออกแดดซะ ส่วนด้านนี้ที่คุมสแลนไว้อะนะคะ ตรงนี้เพราะว่าฝั่งเนี้ยค่ะ ตอนเย็นเนี่ย คือบ้านป้าหันหน้าออกทางพระอาทิตย์ตก ตอนเย็นน่ะ แดดเขาจะแรง พอสมควร แล้วเมื่อวานมาดู ถุงชำ ถุงเพาะเมล็ดอะ กลัวเขาร้อน กลัวเขายุบ ก็เลยเอาแสลงที่เหลือ อีกชิ้นหนึ่งพอดีเป๊ะเลย ที่ไม่ได้ใช้งานก็มาคุมไว้หุ้มไว้ ก็พอดี เมื่อก่อนน่ะ อยากจะบอกว่านี่ค่ะ เมื่อก่อนที่ทำเนี่ย จากก่อนที่จะทำไอ้โรงด้วยราวตากผ้าเนี่ย เราเอาอันนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนป้าปลูกผักไง ก็เอาขวดมาแล้วก็เทปูนลง แล้วก็เอาไม้เสียบเพื่อจะทำเป็นค้างถั่วค่ะ พอดีมี4หลักพอดีเราก็เลยเอาพยางมาผูกแบบนี้ นี่ เนี่ยค่ะ ผูกแบบนี้แหละ เนี่ย แต่ความกว้างเขาน้อย แล้วก็ไม่แข็งแรง แล้วฝนมาก็ฝนสาดเข้าตรงนี้ก็กันไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ ก็ต้องหอบเข้าร่มเหมือนเดิม ก็เลยเอาอันนี้มาแทน ลองดู ก็ชั่วคราวอะเนาะ เรายังเป็น อนุบาลอยู่ระดับอนุบาลอยู่เราก็ ยังไม่อยากจะอะไรมากมาย แล้วน้องแคคตัสของเราเนี่ยเราก็มี นิดเดียว เนี่ยค่ะมีแค่นี้ เนี่ยแล้วก็สามารถหามาเพิ่มได้อีกหลายต้นอยู่เนี่ยเพราะมีสเปซเหลือ ไอ้ตรงกระจกเนี่ยนะคะชั้นเนี่ย เมื่อก่อนน่ะ ป้ามีตู้ใน เก็บของในห้องครัวค่ะเขาจะเป็นกระจกบานสไลด์อะเนาะ ทีนี้พอตู้เขาพังอ่ะมันก็เหลือกระจกป้าก็เลยเก็บไว้2แผ่นแผ่นนี้กับแผ่นนี้ เผื่อได้ใช้งาน ก็เก็บนาน นานเป็น10 ปีเหมือนกันเนี่ยเอาพิงไว้ข้างฝา ก็เพิ่งจะได้เอามาใช้งานเนี่ยค่ะ เพิ่งจะได้ใช้งานมีประโยชน์ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ด้านในของเตียงไม้อะไร ใต้เตียงอ่ะก็จะมีไม้เนี่ยไม้รองอ่ะ เราก็เก็บไว้10 ปีมันก็เก็บไว้ในห้องเก็บของเห็นมันพอดีเกือบพอดีช่องว่างตรงเนี้ยพอดีกระจกมันสั้นกว่าอันนี้ไงคะเราก็เลยเอานี้มาวางชั่วคราวก่อน ไว้ค่อยว่ากัน ตอนที่เรา มีน้องแคคตัสเยอะๆก่อนค่อยว่ากันเราอันนี้เราค่อยเป็นค่อยไป ด้านล่างนี่ป้าก็คุมป้าก็แรปนะคะเนี่ยแรปไว้ เพราะว่ามันต้องด้านข้างด้านบนด้านนี้มันก็ต้องแบบดึงกันมันจะได้แข็งแรงไงคะก็เลยต้องยึดด้านล่างด้วยทั้งที่จริงๆก็ไม่จำเป็นแต่ก็ยึดไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าฝนตกเราก็จะมาเจาะตรงนี้ถ้าเกิดน้ำขังนะคะ สรุปคือ ทั้งหมด ที่ทำนะคะ เนี่ยมีไปซื้อลวด35 บาท แค่นั้นนอกนั้นก็ใช้ของที่มี ในบ้านมันก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายละค่ะแต่แบบ ปกติเนี่ยป้ากับลุงเวลาเรา จะทำอะไรด้วยความที่ร่างกายเราไม่แข็งแรงนะเนาะ เราก็ จะ ซื้อ แต่อันนี้เราเอ้ย ไม่อยากซื้อเราหาอะไรที่มัน ประหยัดตังค์ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองมารื้อดูที่บ้าน ก็ปรากฏว่าก็ทำได้ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยววันหลังจะมา อวดน้องแคคตัสว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามเรากับเราสองลุงป้าเนาะถ้าเกิดชอบถ้าเกิดอะไรก็ฝากกดติดตามแล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่องลุงกับป้านี่ก็จะมี วาไรตี้หลายอย่างค่ะลองเราก็ค่อยๆอัพคลิปขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วแต่โอกาสแล้วแต่เวลาที่จะมี แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ